เลยเนี่ย
เรื่องงัวเรามีแต่ได้กำไรนะกำไรกำไรคืออะไร ไม่ใช่ว่าเป็นเงินเป็นทองเท่าเท่าเดิมหรอกแต่กำไรคือลูกของมันนี่แหละกำไร
อ่า
บางทีปีละลูกหรือปีครึ่งได้ลูกหนึ่งสองปีเราก็ได้แล้วสองตัว
ครับ
แล้วถ้าเป็นสิบแม่ล่ะสิบกว่าตัวมันได้นะพี่
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
แสดงว่าถ้าคนเลี้ยงวัวคิดเหมือนพี่นะ มันก็ทำได้นะพี่นะ
ทำได้
แต่ว่ามันเหนื่อยหน่อยแค่นั้นแหละนะ
ใช่แหละ
ครับผม เหนื่อยก็พักเนาะ
ต้อง โอ้ อันเนี้ยเราเหนื่อยเราพักได้
ครับผม
อืม เราก็มีงัวแหละเป็นกำลังใจ
อืม
กับลูกเมียลูกหลานอย่างนี้แหละ
ครับผม เมื่อก่อนทำงานที่กรุงเทพ
ใช่ครับ
แล้วก็แสดงว่ากลับมาเลี้ยงวัวช่วงมีราคาเลย
ใช่
คิดยังไงตอนนั้นนะเอาผมถามนิดนึงเอา
เอาคิดว่าราคามันจะไปแบบนั้นยังไงอืม ถ้าเราไม่มีงัวเนี่ยโอ้โหไม่ได้หรอก อย่างไม่มีก็ต้องมีตัวสองตัวไว้แหละ
มีประจำคอกนะ
ใช่ไม่ไม่ไม่มีหรอกว่าจะปล่อยหมดเลยไม่ไม่ไม่
ครับผม
ต้องเอาไว้ขั้นต่ำก็สามสี่ตัวเอาไว้ดูครับ
คือชอบนะ มีความสุข
ใช่
อ๋อ
ความสุขของเออยังไง
คนเลี้ยงวัวแล้วกันมะ
เออคนเลี้ยงวัวจะรู้แหละ
อ๋อ ครับผม
บางที
คือได้เห็นนี่ก็คือมีความสุขแล้วโอ้หายากนะพี่นะ
ใช่เราออกไปดู ให้กินหญ้าอะไรให้เห็นมันกินหญ้าอย่างเงี้ย เออเราก็มีความสุขนะเอออย่างนี้
อืม
แต่ถ้าคนไม่เคยเลี้ยงก็ไม่รู้หรอกเนาะ
คือคนที่อาจจะใช้ชีวิตแบบหนึ่งเนาะแต่สำหรับเรานี่เลี้ยงวัวแล้วเห็นวัวกินหญ้ามีความสุขมาก
ครับ มีความสุข
อืม แล้ว
ทำให้จิตจิตใจเราแบบไม่ต้องคิดมาก
โอ้คำพูดนี้ดีมากเลยพี่
อืม ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับผม พี่ชื่ออะไรครับนี่
สังวานครับ
อ่า โอเคนะ เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
มีหลายสายหลายสายพันธุ์เลยพี่
ม
มันผสีมบรามันบ้างแล้วงัวไทยใหญ่บ้าง
ครับผม แล้วก็มีพื้นบ้านด้วย
ใช่ครับ
ครับผม
ผสมกันไป
อืมทำไมถึงได้เลี้ยงสายพันธุ์นี้พี่
ว่า เพราะว่าเรา ทุนน้อยเนาะ
ครับ
เราก็พอตามกำลังอ่ะ
อืม
กำลังเราซื้อได้ตัวแค่นี้แต่ก่อนแต่ก่อนมันแพงไง
ครับผม อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ยังว่าแหละต้อง
ถูกมาก
<laughs> ถูกมากๆเลยมันขายไม่ได้เลยต้องเอาไว้ก่อน
ๆ แสดงว่าอันนี้คือยังไม่ได้ขายเลย
ยังครับ
กี่ปีแล้วครับพี่
ก็มันสี่ห้าปีแล้วพี่
สี่ห้าปี
ครับ
ยังไม่ได้ขายเลยนะ โอ้โห
ครับ มี
แสดงว่า
สิบเจ็ดสิบแปดตัวนี่แหละ
อือหือ เลี้ยงยังไงบ้างครับ ธรรมชาติเลยใช่ไหมเนี่ย
ทำธรรมชาติครับ
ให้กินอะไรบ้างครับพี่นี่
ก็ควางอย่างนี้แหละตอนเย็นนะ
ครับผม
ก็มีรำบ้าง
อืม
ปะปายผมมีหัวอาหารผสมรำ
หัวอาหาร
ครับ
ยังซื้อให้กินได้อยู่นะ
ใช่ครับ
โอ้ทำไมถึงยังมีหัวอาหารให้ครับพี่
อ๋อก็เรารักเขาใช่ไหมล่ะ
ครับ
งัวเคยกินแล้วพี่ถ้า ไม่ไม่ได้กินอ่ะมันก็เหมือนจะยุบอ่ะ
อ๋อ
อืม แล้วก็ให้แบบเสริมๆหน่อยนิดนึง
เสริมเสริมนะ
ครับ
หนึ่งกระสอบนี่ประมาณสักกี่อาทิตย์ครับพี่
อ๋อมัน สองอาทิตย์กว่าๆแหละ
โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เท่าไหร่ว่าจะให้น้อยๆว่ามันถูกงัวถูก
อืม ก็คือให้กินได้แต่ว่ากินน้อยๆเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
แค่ประทังนั่นไปเฉยไม่ให้
เยียวยาให้มันมีสภาพดีหน่อย
ใช่ ใช่
อืม แล้วผสมพันธุ์ยังไงครับที่นี่
ผมเอาแต่หมอครับ
ผสมเทียม
สมเทียม
เป้าหมายคืออยากจะ
ขยาย
ขยายสายพันธุ์
ใช่แต่มันยังว่าแล้วมันช่วงนี้มันขาดอันนั้นเนาะมันยังถูกเกินอะ
ครับ อืม
อยากได้ พูดถึงเราเลี้ยงก็อยากได้ราคา แต่มัน
ครับผม
ราคาไปไม่ได้อะ
อืม
เราก็ต้องเก็บเก็บไว้ก่อนรอดูสถานการณ์ก่อน
คิดว่า
ใช่ครับ
น่าจะใช่ไหม
น่าจะปีสองปีก็ต้อง <laughs> มีแล้วพี่
อ๋อ แสดงว่าช่วงนี้ทนไปก่อน คือตอนนี้มีแต่ตัวเมียเลย
ใช่
ตัวผู้ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อ๋อ
ว่าตัวผู้ มันออกมามีแต่ลูกตัวเมียเนาะนั่นตัวเล็กตัวอะไรก็ตัวเมียหมด
ตัวเมียทั้งคอกเลย
<laughs>
ก็แสดงว่าเป็นแม่พันธุ์ทั้งคอกเลย
ใช่
คือตัวเมียจะเก็บไว้
เก็บไว้ครับ
ถูกต้องเนาะ
ตัวเมียจะไม่ขายเลย
อ๋อ
ถ้า
จะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ช่าง
ใช่ครับ
จะตัวด่างตัวอะไรก็ช่าง เก็บไว้
เก็บไว้หมด <laughs> นะให้แต่ตัวเมีย
อืม โอ้ ถ้าเกิดว่าสิบเจ็ดแม่เนาะ
ครับ
ปีละสิบเจ็ดตัวเลยนะพี่นะ
ใช่
โอ้โห
พูดถึง
ก็แสดงว่ามันก็จะยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ถูก
อืม แต่ว่าราคาก็ไม่เป็นไร
<laughs> สู้ๆก่อนก่อน
สู้ๆกันไปนะ
ครับ
ยอมรับได้
เราก็พอ
เคยเจอราคาแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยเลยพี่
ตอนที่พี่เริ่มเลี้ยงนี่
ไม่เคยเลย
ช่วงไหนช่วงมีราคาไหม
ช่วงมีราคาครับ ซื้อมาโอ้โหสามหมื่นกว่าอย่างเงี้ย
ตัวขนาดไหนคุณพี่
อย่างอย่างเงี้ย ซื้อมาตอนแรกเนี่ยสองตัวเนี้ยห้าหมื่นสองหมื่นห้าเนี่ย
นี่เหรอ
อ่าสองตัวห้าหมื่น
สองตัวห้าหมื่น
ตอนนี้ตัวละหมื่นยังไม่ได้เลยพี่
อืม ช่วงที่มีราคาคนก็อยากเลี้ยงกันเนาะ
ใช่ ใช่ นี่ซื้อมาสองตัวเนี่ยแหละห้าหมื่น
อืม ผมว่าซื้อซะเอาง่ายๆนะพี่นะ วัวไซส์นี่เนาะ ราคาห้าหมื่นถือว่าแพงนะ เมื่อก่อนนะเพราะมันเป็นวัว
ใช่
ไทยกลางนะพี่เนาะ
ใช่แพงแต่ก่อนมันแพงจริง
ครับผม อืม
เนี่ยมันไม่สวยอะไรนะเพียงแต่มันแพงเฉยๆแต่ก่อนนะ
ใช่ ใช่ครับ เราก็อยากจะมีแม่พันธุ์เนาะ
ใช่
มันก็เลยต้องซื้อเนาะ
เราจะเอาไม่มีกำลังซื้อตัวใหญ่ไง ตอนแต่ก่อนมันแพงใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ตัวใหญ่ก็หกเจ็ดหมื่นตัวเดียว
ใช่
บางตัวแสนกว่า
อ๋อ
ถามโหตัวสวยๆแสนกว่า
โชคดีนะที่ไม่ได้ซื้อแบบนั้นมาเลี้ยง
<laughs> ถ้าซื้อ
<laughs> น่าจะไกลหน้าผากแล้วผมว่าเนาะ
โอ้ย พี่ ไม่ไหวแล้ว
ครับผม
อันนี้ก็
ขนาดตัวละห้าหมื่นก็ยังถือว่าหนักเหมือนกันนะพี่นะอืม
หนักหนักหนัก
แต่ว่าพอเราเลี้ยงแล้วได้ลูกได้หลานมันก็โอเคนะ
เออถือว่า เราก็ใจชอบใจใจชอบชอบไอ้เลี้ยงไง
เฉลี่ยๆกันไปเนาะ อ่ะ ผมถามนิดหนึ่งทำไมถึงชอบเลี้ยงวัวพี่
ไม่ผมจริงๆนะพี่ผมชอบเลี้ยงงัวจริงๆผมไม่มีอะไรทำก็ช่างให้แต่ไปดูที่คอกงัวนะมันผูกพันกับเคยเลี้ยงมาแล้วไงแต่ก่อนเลี้ยงแค่ตัวสองตัว
อ่า อ่า
อืมพอดียังไงเคยเลี้ยงแล้วก็ ชอบอะ
ครับผม
แบบยังไง อืม ถ้าเราไม่มีงัวเนี่ยโอ้โหไม่ได้หรอก อย่างไม่มีก็ต้องมีตัวสองตัวไว้แหละ
มีประจำคอกนะ
ใช่ไม่ไม่ไม่มีหรอกว่าจะปล่อยหมดเลยไม่ไม่ไม่
ครับผม
ต้องเอาไว้ขั้นต่ำก็สามสี่ตัวเอาไว้ดูครับ
คือชอบนะ มีความสุข
ใช่
อ๋อ
ความสุขของเออยังไง
คนเลี้ยงวัวแล้วกันมะ
เออคนเลี้ยงวัวจะรู้แหละ
อ๋อ ครับผม
อย่างคน
คือได้เห็นนี่ก็คือมีความสุขแล้วโอ้หายากนะพี่นะ
ใช่เราออกไปดู ให้กินหญ้าอะไรให้เห็นมันกินหญ้าอย่างเงี้ย เออเราก็มีความสุขนะเอออย่างนั้นนี้
อืม
แต่ถ้าคนไม่เคยเลี้ยงก็ไม่รู้หรอกเนาะ
คือคนที่อาจจะใช้ชีวิตแบบหนึ่งเนาะแต่สำหรับเรานี่เลี้ยงวัวแล้วเห็นวัวกินหญ้ามีความสุขมาก
ครับ มีความสุข
อืม แล้ว
ทำให้จิตจิตใจเราแบบไม่ต้องคิดมาก
โอ้คำพูดนี้ดีมากเลยพี่
อืม อยู่กับงัว
จะไปทุกข์ที่ไหนมาก็ช่าง
อืม
มาเจอวัวเนี่ย
ใช่
มันรู้สึกดีขึ้น
ถ้าเราคิดว่าเราซื้อมาเนี่ยแต่ก่อนมันห้าหมื่นถ้าเราไปขายเดี๋ยวนี้ได้เปล่าสองหมื่นไม่ได้แต่เราอย่าไปซีเรียสว่ายังไงเราก็เลี้ยงเขาแล้ว
ใช่ครับพี่คำพูดนี้ดีมากเลยครับ
อืม เพราะว่าถ้าเราเอาจุดที่ห้าหมื่นมาตีใส่กับไม่ได้หรอกพี่จริงๆอืมอยู่ไม่ได้คนเรามันจะมีอะไรปัญหาครอบครัวมาเลยคิด
อยู่ไม่ได้ อ๋อ
อย่าเลยไม่ต้องคิดอย่างนั้นถือว่าเราเลี้ยงเขาแล้ว
ครับผม
ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
อุ้ย ผมชอบมากเลยนะ
จริงๆลูกมันออกมาแล้วค่อยเออได้ลูกได้หลานมันแพร่ไปกันเลย
ครับผม
เราก็เผื่อลูกหลานของเราด้วยแหละ
อืม ก็คือมันเขาเรียกว่าเป็นแม่แม่พิมพ์แม่คอกเนาะ
ใช่
มันก็จะมีลูกหลานไปเรื่อย มันก็จะทอนตัวมันมาเรื่อยๆเนาะ
สืบอ่า นั่นแหละกำไรของเรา
ใช่ถูกต้องครับ
อืมกำไรที่เงินฝากของเรานั่นแหละลูกหลานมัน
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกหลานเราก็ได้
แต่ถ้าพูดถึงว่าห้าหมื่นไปขายนี่ขาดทุนเดี๋ยวนี้ ถูกต้องเนาะ
โอ้ยไม่ต้องพูดถึงพี่
ครับผม
<laughs> ไม่ได้หรอกครับ
อืม ผมว่าคิดอย่างนี้ดีนะพี่นะ คิดกำลังใจตัวเองเนี่ยดีมากเนาะ
ใช่เอาเอากำลังใจตัวเองไว้ก่อน
ครับผม แสดงว่าทุกวันนี้หาแต่กำลังใจให้ตัวเองแล้วเนาะ
ไม่ต้องท้อ <laughs> อย่าไปท้อแท้กับชีวิต
<laughs> อืม
สู้ต่อไป
ครับผม
มีทำธุรกิจเขายังมีขาดทุนไม่ได้กำไรเลย
อุ้ยคำพูดนี่ดี
อืมเลี้ยงงัว
คำพูดอมตะเลยเนี่ย
เลี้ยงงัวเรามีแต่ได้กำไรนะกำไรกำไรคืออะไรไม่ใช่ว่าเป็นเงินเป็นทองเท่าเท่าเดิมหรอกแต่กำไรคือลูกของมันนี่แหละกำไรบางทีปีละลูกหรือปีครึ่งได้ลูกหนึ่งสองปีเราก็ได้แล้วสองตัว
อ่า ครับ
แล้วถ้าเป็นสิบแม่ล่ะสิบกว่าตัวมันได้นะพี่ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
อืม
แสดงว่าถ้าคนเลี้ยงวัวคิดเหมือนพี่นะ มันก็ทำได้นะพี่นะ
ทำได้
แต่ว่ามันเหนื่อยหน่อยแค่นั้นแหละนะ
ใช่แหละ
ครับผมเหนื่อยก็พักเนาะ
ต้อง โอ้อันเนี้ยเราเหนื่อยเราพักได้
ครับผม
อืมเราก็มีงัวแหละเป็นกำลังใจ
อืม
กับลูกเมียลูกหลานอย่างนี้แหละ
ครับผม เมื่อก่อนทำงานที่กรุงเทพ
ใช่ครับ
แล้วก็แสดงว่ากลับมาเลี้ยงวัวช่วงมีราคาเลย
ใช่
คิดยังไงตอนนั้นนะเอาผมถามนิดนึงเอา
เอาคิดว่าราคามันจะไปแบบนั้นยังไง
คิดว่าราคาจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
เออหรือไม่สูงก็อยู่แค่นั้นก็โอเค
รักษาระดับนั้นไว้
เออ
<laughs> อ๋อ
ใช่มันก็ ในเมื่อเราออกงานมาแล้วก็ทำงานก็สู้ต่อไป
ครับผม ตอนที่ตัดสินใจลาออกมามีคนทักท้วงไหม
มันก็ไม่มีหรอกพี่ว่าเราใจมันรักเนาะ
ครับ
รักยังไง
เลือกแล้ว
เออเลือกแล้วเราเลือกแล้วว่าเออเราจะอยู่ไปเผื่อมาดูลูกหลานด้วยไง
ใช่ใช่ครับ
อ่าเราจะอยู่นู่นกับลูกหลานเดี๋ยวก็อยู่บ้านแล้ว
มีปัญหาเนาะอ่าถูกต้อง
มาหาเดี๋ยวเจริญยาเสพติดก็มาอีกอะไรอีก
ใช่ใช่ครับ
เราอย่างเงี้ยเราได้ดูลูกหลานด้วยได้เลี้ยงนี่ด้วยมันก็โอเค
คำพูดนี่ดีครับพี่ เป็นคำพูดที่ดีมากๆเลย
จริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยิ่งยามันเยอะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ไอ้ดูแลให้ถึงจริงๆอ่ะลูกหลานไปหมดเลย
ไปหมดแน่ น้ำกระท่อม
ใช่
ยาบ้ากัญชา
อ่า
โอ้โห ไปหมดเลย
ไปหมดจริงๆพี่เดี๋ยวนี้
คือถ้าลูกห่างพ่อห่างแม่นะ
ใช่
เราจะเสียใจทีหลังเลยนะ
ใช่
อ่า
เราเอาเถอะ
เราจะโทษโทษตัวเองว่า เอ้ย ทำไมกูไม่อยู่บ้านดูลูกวะ
อ่า
อ่า
เราเอาแต่เงินนอนไม่ได้ ต้องคิดถึงจุดที่อนาคตของลูก
ครับผม
แต่อนาอนาคตของเรามันแค่นี้อยู่แล้ว
อืม มันคงไม่ได้อะไรมากเนาะ
ใช่
เลี้ยงวัวก็คืออาชีพเหมือนกัน
โอ้ทำนาเลี้ยงวัว
ครับผม โอ้ผมชอบนะพี่นะ เปิดโลกผมหลายอย่างนะพี่นะ
จริงๆ
วันนี้นะ
กำไรกำไรของเราก็มันอยู่ที่ลูกนั่นแหละพี่ลูกงัวอย่างปีนี้อะมันก็มีสี่ห้าแม่ที่ออกมา
ครับ ครับผม ครับผม
อืม
มีสี่ห้าแม่เลย
ใช่พี่อย่างตอนนั้นออกสามวันสามวันก่อน
อ๋อ แต่ลูกเล็กเด็กแดงก็สี่ห้าตัวแล้วเนาะใช่ไหมเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ก็ตามสูตรเลยนะ
อ่าถ้า
ปีละตัวปีละตัวเลยเนาะ
มันต้องปีประมาณปีกว่าๆแล้วพี่บางตัวก็ปีหนึ่งบางทีก็ปีสี่เดือนห้าเดือนอย่างเงี้ยปีกว่าๆได้
ครับผม อืม ครับผม สอบถามนิดหนึ่งพี่ เคยคิดอยากจะซื้อวัวพ่อพันธุ์เป็นของตัวเองสักตัวหนึ่งไหม
เคย
มีความคิดใช่ไหม ผมกำลังจะแนะนำนะ
ใช่
ถ้าเรามีแม่พันธุ์เยอะขนาดนี้นะ
อ่า
วัวตัวผู้สวยๆและราคาถูกๆช่วงนี้มี
อืม
เอาไว้สักตัวหนึ่งพี่
ใช่แต่เคยคิดแหละแต่ก็เรายังไม่มีมีแบบปัจจัยมีทุนที่จะซื้อนี่แหละปัญหา
อ๋อ ครับผม
อืมถ้าเรามีปัจจัยมีทุนซื้อก็โอเคก็อยากได้โอ้สวยๆงามๆสี่ห้าหมื่นตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม ครับ
น่าสมัยเดี๋ยวนี้นะห้าหมื่นตัวเบ้อเริ่มเลย
ตัวเท่าช้างเนาะ
<laughs> เออ
เอามาไว้ทับที่คอกเนาะ
ใช่
ดีไม่ดีได้รับจ้างเลยนะผมว่านะ
อ่าได้แถวบ้านมันได้อยู่แล้วเพราะในบ้านมันไม่มี
ครับผม
ต้องไปบางทีก็หมอผสมบางทีก็เอาทางอื่นมา
อืม ใช่ครับ
เขาก็ขนมาผสม
ครับผม อันนี้ปล่อยเลี้ยงเหรอครับ
ผมผูกครับไม่ปล่อยครับ
ทำไมพี่
เพราะว่าถ้าปล่อยเหมือนเหมือนแต่คนอื่นปล่อยเราแต่ผมไม่ได้ปล่อยพี่เพราะว่าผมว่ามันจะกินหญ้าไม่เต็มที่เพราะว่าผมจะมัดไว้เฉพาะตัวแม่ตัวตัวตัวที่เป็นเป็นแม่อะ
อ่า ครับผม
ตัวที่ไม่ไปว่าจะมัดไว้มันจะได้กินหญ้าเต็มที่เพราะประมาณสี่ห้าโมงพอเอาน้ำใส่รถ
อืม
ออกไปให้กิน กินแล้วก็ผูกไว้ต่อพอบ่ายก็ค่อยปล่อยมาให้มันกินมาเรื่อยๆใช่ทุกวัน
อ๋อ สูตรนี้เลยนะ ตอนเช้าผูกไว้ก่อน
ใช่
ทำไมถึงผูกครับ มันเดิน
เพราะว่าถ้ามันผมจะเดินไปเรื่อยเดี๋ยวเข้าเข้าของคนอื่นว่าเราอาจจะดูแลไม่ทั่วถึง
อ่าอ่า ครับผม พอเราผูกปุ๊บ มันยืนกินเลยใช่ไหมที่นี่
ใช่ทุกตัวลูกก็ไม่ไปไหนพวกที่ว่าที่ปล่อยผมก็ไม่ใช่ว่าผูกทุกตัวหรอกเนี่ยอย่างพวกเนี้ยผมปล่อยอ่าตัวหลักตัวที่เดินน่ะ
อ๋อ ผูกตัวหลักไว้ อ๋อครับผม
ตัวไหนที่พาไปจะผูกไว้ผูกไว้มันจะตอนนี้มันจะเดินกินอยู่แถวนั้นน่ะไม่ไป
อืม ครับ พอเอาน้ำไปให้กินปุ๊บ
อ่า
สายๆก็ปล่อยให้เดินกลับคอกอ๋อ
ใช่
เออสูตรนี้ดีนะพี่นะ
ปล่อยปุ๊บ เดินกลับคอกเลย
ครับผม
เราก็เตรียมพวกลำพวกหัวหารผสมให้กินนิดหน่อย
ครับผม แสดงว่าเขาคอกไวแน่นอนใช่ไหม
ใช่ว่ามันจะคิดถึงแต่หัวอาหาร
เออใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้าเราปล่อยปล่อยเที่ยงมันต้องเข้ามาเที่ยง
อ๋อ
เราไม่ปล่อยต้องเอาเอาบ่ายบ่ายสาม
ครับผม เพราะ
สามกว่ากว่าสี่โมง
ใช่ผมเคยเลี้ยงวัวกับหัวอาหารเหมือนกันโอ้มันวิ่งเข้าแต่คอกวัวเลย
อ่า
ตอนเที่ยงเนี่ยวนในคอกวัวอย่างเดียวเลย
แต่รับกันว่าถึงปล่อยก็ไม่หายงัวคอกนี้เพราะว่ามันคิดถึงแต่หัวอาหาร
อ๋อ
<laughs> กับลำพี่
<laughs> ครับผมซื้อให้กินได้นะ
ใช่ก็พอประมาณอ่า
มาไม่ขาดทุนเท่าไหร่เนาะ ครับผม
เราก็เลี้ยงสงสารแล้วเนาะแต่ไม่ได้กินก็พอดูแล้วก็มีความสุข
มันเขาเรียกว่ามันเป็นยารักษาชีวิตจิตใจคนเนาะ
อ่าใช่มันก็ช่วยช่วยช่วยได้ในนิดนึงให้จิตใจเราแบบ
ครับผม อืม ไม่ทุกข์ไม่สุขเนาะ
ครับ
ครับผม
พออยู่ได้
แล้วขี้วัวได้เอาไปใส่ทุ่งนาอะไรบ้างไหมพี่
ทุกปีเลยพี่ ผมมาใส่นี่นาเนี่ยทุกปีเลย
ข้าวสวยไหมพี่
ก็พอใช้ได้พี่
อืม
บางทีก็คนอื่นเขามาซื้อ
เอาได้ขายด้วย
ขายด้วยครับปีที่แล้วเกือบสองร้อยกว่าสอบมั้งสอบสามห้า
อุ้ยราคาดีนะ
อืม
แถวบ้านผมสามสิบยังยากเลยนะ
ผมสามห้าผมขนไปใส่นาให้พร้อม
โอ้โห นี่เป็นอาชีพได้เลยนะพี่นะ
ใช่ก็พอพออยู่ได้พอพอแบบจุนเจือซื้ออาหารพวกอะไรแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ใช่ อ่า
แบบ เหมือนแต่เราไม่มีตังค์อย่างเงี้ยเราก็ เขาก็เอาเอาขี้งัวมาเดี๋ยวให้ตังค์ซื้ออาหารอย่างเงี้ยเออเราก็เหมือนแต่หมุนเวียนอ่ะ
ครับผม
กับงัว
เราให้อาหารเขา เขาให้ขี้เรา
อ่า อ่า
ขี้ก็ขายได้ด้วยอ๋อ
ใช่
ก็ขี้ก็ตักกรอกไปเทให้เลย
ใช่ครับ
โอ้ ผมว่า ต่อไปเนี่ยเลี้ยงวัวเนี่ยแบบพี่นะ เลี้ยงเอาความสุขนะ แล้วก็ตักขี้วัวเนี่ยผมว่ามันได้ตังค์นะพี่นะ
มันก็พอได้แต่ก็ยังว่าแหละเนาะมันใช้จ่ายหลายอย่าง
ครับ ครับผม
แต่เราก็มีความสุขที่ได้เลี้ยงเห็นไหมเห็นลูกมันกินหญ้ากินฟางอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขแล้ว
อืม <laughs> อันนี้คือความสุขจริงๆนะพี่เนาะ
ใช่พี่คนเลี้ยงก็ความสุขจากในใจเนี่ย
เออ
คนเลี้ยงถึงรู้เลยนะ
อ่า
อืมแต่คนไม่เคยเลี้ยงก็ไม่รู้หรอกอืม
คนที่ไม่เคยเลี้ยงก็อย่ามองเอ้ยกินหญ้ากินฟางเฉยๆอ่า
อืมอีกอีกมุม อีกมุมหนึ่งอ่ะ บางคนเนี่ยเลี้ยงก็อย่างเงี้ยตอนเย็นผมก็เอาฟางพวกที่เจ้าไหนเขาไม่มีงูมีไฟใช่ไหมเขาไม่ได้อัดผมก็ไปเก็บมาให้กินตอนเย็นเนี่ย
ครับ อืม
พอกลางคืนตอนเช้าออกไปก็มันอิ่มบ้างแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
พอกินแค่นิดๆหน่อยๆมันก็อยู่ได้แล้ว
อืม นี่คือชีวิตวิญญาณจิตใจเลยนะพี่นะ <laughs> โอ้โห
<laughs>
ไม่ธรรมดานะพี่นะ
พอมันกินกลางคืนมันก็อิ่มบางแล้ว
ครับผม
กลางวันมันกินไม่เยอะ
อืม
แต่ตอนเย็นเนี่ยกลับมาก็ได้กินอาหารก็เออกินฟางอีกอยู่ได้
ครับผม ภูมิใจนะครับ
ภูมิใจครับโอ้โหภูมิใจจริงๆเลยพี่ที่ได้เลี้ยงงัวแบบ ตามความตั้งใจอ่ะ
อืม
ตั้งใจจะเลี้ยงตั้งแต่อยู่โรงงานแหละแต่ก็ พอดีก็มีลูกอย่างนี้ขนาดเราอยู่ยัง ไม่เรียนเลย
อื
<laughs> แต่ไม่เรียนไม่เป็นไรก็อย่าให้แต่ไปติดยาติดอะไรปัญหา
ม อ่าถูกต้อง ถูกต้อง
ปัญหามันจะตามมาทีหลังเยอะแยะถ้า
ใช่ครับ มันจะพันแข้งพันขาเลยแหละ
เออแต่ดีไปอย่างเราบอกก็เอออย่าไปยุ่งนะก็งั้นนี้ถ้าให้เรียนก็ ว่ายังไงแต่ก็อยากถามไงก็อยากเรียนอยู่แต่เราก็
ครับ
ปีนี้ก็ drop drop ไว้ก่อนนะงั้นอืมไม่เป็นไรเราจะเรียนปีไหนก็ได้เรายังไม่มีโอกาสเพราะแค่สิบเจ็ดเองอ่า
ครับผม อ่าอ่า
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อายุสิบเจ็ดเนี่ยยังไม่สายนะ
ครับ
ยี่สิบก็ยังไม่สาย ถ้าถ้าถ้าจะเรียนเนี่ย
พ่อแม่สนับสนุนอยู่แล้วเนาะ
สนุกอยากให้แต่เรียนแต่เรียนที่ไหนก็ได้ไม่ได้ไม่ห้ามเลยนะ
ใช่ครับ
ผมไม่เคยบังคับลูกว่า ต้องเรียนโรงเรียนนี้ต้องเรียนสายนี้ไม่เอาลูกเลือกเลือกเองเลย
อื ม ครับผม
เรียนสุเรียนผมก็ไม่ว่าแต่ ก็ยังว่า
ขอให้เรียน
ขอให้เรียน
เนาะ ครับผม